กามีพราหมณ์คนหนึ่งเสียพ่อนะพ่อก็อายุมากแล้วแม้กันนั้นเนี่ยเมื่อพ่อจากไปก็มีความเศร้าโศกเสียใจมากก็อยากจะทำพิธีส่งวิญญาณพ่อนะให้ได้ไปสวรรค์ก็ได้ทราบว่ามีพระพุทธองค์นะ อยู่พักอาศัยนะทรงประทับอยู่ในใกล้ๆที่นั้นนเขาไม่รู้จักพระพุทธเจ้าหรอกนะแต่ว่ารู้ว่าเป็นนักบวชที่ผู้คนเคารพศรัทธามากเราก็เชื่อว่าพระองค์มีบุญบาร,รมีมากพอนะที่จะช่วยให้พ่อเขาเนี่ยให้วิญญาณพ่อเนี่ยได้ไปสวรรค์ ก็ไปทูลให้ผู้เจ้าเนี่ยช่วยส่งวิญญาณพ่อไปอสวรรค์ด้วยพระผู้ทองก็ไม่ปฏิเสธนะแล้วก็บอยเขาเนี่ยให้พรามคนเนี้ไปหาหม้อดินเผามาสองหมอ้อหม้อหนึ่งใส่ขวดให้เต็มเลยอีกหม้อหนึ่งก็ใส่เนยนะคนอินเดียนี่เขา,ากินเนยกันเป็นธรรมดา เป็นอาหารประจำวันของเขาเนยใสเนยข้นเนี่ยใส,ยนยนสยในหม้อแล้วก็ปิดปากหม้อดีแล้วก็ไปย่อนลงน้ำย่อนเสร็จก็ให้พรามเนี่ยทุบนะทุบหม้อให้แตกพรามก็ทำตามที่พระเจ้าได้สั่งแล้วก็ดีใจนะว่าเออช่วยพ่อให้ได้ไปสวรรค์ละเพราะว่า ทมเนียมของที่นั่นเวลานั้นเนี่ยนะเขาก็มีทมเนียมประเภทว่าเอาเผาศพเสร็จก็ตีกระโหลกให้แตกนะเพราะเชื่อว่าเนี่ยทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยผู้ตายจะได้ไปสวรรค์นี่ผู้จ้าก็ชี้ให้ดูนะพอหมอถูกทุบแตกเนี่ยไอ้กรวดเนี่ยที่อยู่ในหม้อมก็จมลงน้ําส่วนส่วนเนยนี่ก็ลอย ลอยขึ้นมาแล้วพระเจ้าก็บอกพรามณ์ว่าให้ไปหาพรามณ์ที่มีชื่อนะผู้ทําพิธีเนี่ยมาช่วยมาทําให้กรวดเนี่ยมันลอยขึ้นมาเหนือน้ำแล้วก็ให้เหนยเนี่ยมันจมลงไปในน้ําพราม์ก็บอกเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่ากรวดนี่ก็ต้องจมน้ําสิส่วนเนยม็ต้องลอยน้ํา ผู้จ้าก็เลยตัดว่าเนี่ยก็เหมือนกันนั่นนะคนที่ทำชั่วเนี่ยนะวิญญาณก็ต้องนะไปสู่อาบายนะสู่นรกไม่มีใครที่จะฉุดให้ขึ้นมาพ้นจากนรกหรือไปสวรรค์ได้ส่วนคนที่ทำความดีเนี่ยเมื่อตายไปแล้ววิญญาณก็ต้องนะไปสู่สุขติ ไม่มีใครนะจะฉุดให้ลงไปสู่อบายหรือนรกได้สรุปก็คือผู้เจ้านะนอกจากจะไม่ได้ทำตามคำขอของเขาแล้วก็ยังชี้ให้เขาเห็นว่าคนเรานี่จะไปอบายนะหรือว่าไปสวรรค์ไปสู่สุคติเนี่ยหลังตายแล้วเนี่ยนะมันไม่มีใครช่วยได้นะ มันอยู่ที่เจ้าตัวเองถ้าทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลน,นะตายไปแล้วก็ได้ไปสวรรค์ถ้าทำชั่วตายไปแล้วก็ลงนรกนะไม,มไม่มีใครหรือคนใดเนี่ยจะช่วยให้ไปสวรรค์ได้ถ้าหากว่าทำกรรมชั่วไวนะ้นตั้งแต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่อันนี้ก็รวมถึงว่าตอนใกล้จะตายนี่จิตเป็นอกุศลได้นะ ถ้าจิตเป็นอ,อกุศลนี่ก็ไปอาบายได้โดยเฉพาะถ้าจิตสุดท้ายเนี่ยนะเป็นอ,อกุศลอันนี้ถ้าสูง,ง่าคือเป็นเรื่องของกรรมไขรกรรมมันนะอันนี้อเจ้าก็ตัดไลวลาเราก็สวดอยู่บ่อยๆนะเรามีกรรมเป็นของตนนะกรรมีกรรมเป็นของตนก็หมายความว่าเราทํากรรมใดไว้ก็ต้องรับผลแห่งกรรมนั้น ถ้าทำกรรมดีก็ได้ผลคือความดีเช่นความสุขนะถ้าทำชั่วก็ได้ผลคือความทุกขนะ์แล้วก็ต้องพบกับความเดือดเนื้อร้อนใจนะไม่ต้องรอให้ไปนรกเมื่อตายแล้วนะไอตอนที่ยังมีชีวิตอ,อยู่ก็เหมือนกับลงนรกกันะเพราะว่าจิตใจรุ่มร้อนส่วนคนทำดีเนี่ยก็ไม่ต้องรอว่าตายแล้วถึงจะไปสวรรค์ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เ็อกอยู่เย็นเป็นสุขนะนรกมันก็อยู่ที่ใจนั่นแหละนะไม่ต้องรอหลังตายแล้วพระอาจาเรียกว่ามีนรกชนิดหนึ่งเรียกว่าฉภพัสสายตันิก,กันนรกนะหมายถึงนรกทั้งหกที่เกิดจากผัสสนะฉา,นะา,านี่มันแปลว่าหกนะพัสสายตันิกันนรกนรกที่เกิดจากผัสสะ และไอตนะนะก็คือตาเห็นรูปผู้ได้ยินเสียงนะแล้วเกิดจิตใจรุ่มร้อนหรือเพราะว่าไปทำชั่วมาแล้วถูกคนประนามด่าว่านะต้องถูกจับคุกติดตารางอันนี้ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาในจิตใจหรือแม้แต่ยังไม่โดน ถูกจับยังไม่มีใครร่วงรู้นะแต่ว่าจิตใจก็รุ่มร้อนนะเพราะกลัวว่าเขาจะจับได้กลัวความผิดจะเปิดเผยนะอันนี้ก็นรกแล้วนะน,นรกอย่างนี้น่ากลัวก,ว,กว่านะเพราะว่าเจอเองเห็นจริงนะไม่มีใครไม่ต้องใช้หลักฐานนะมาพิสูจน์ว่า ชาติหน้ามีนรกหรือเปล่านะไอ้นรกข้างหน้านี่ไม่รู้นะแต่นรกในปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็รับรู้ได้ถ้าเกิดทําชั่วนะเดีย๋ยวว่าแต่ทําชั่วทางกายวาจาเลยแค่นึกในใจนะก็ทุกข์ลวไอ้นึกในใจนี่ไม่ได้หมายถึงแค่การมุ่งร้ายทำร้ายหรือว่ามีจิตคิดเพียบบาทนะถ้าวางใจไม่เป็นเนี่ย ไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตนะที่เลวร้ายย่ำแย่นึกถึงความสูญเสียเงินทองที่ถูกขโมยทรัพย์สมบัติที่ถูกไฟเาผาผลาญเพราะความผิดพลาดของคนบางคนเผลอเลอนะหรือว่านึกถึงคำพูดคำดา่านะที่บางคนเขาสาดใส่เราโกรธแค้นอันนี้ก็นรกเหมือนกันนะ นรกเหมือนกันนรกมันไม่ได้เกิดจากการทําชั่วที่ไปเบียดเบียนเขาเท่านั้นวางจิตวางใจไม่ถูกนะก็ทําให้จิตมันพลัดเข้าไปในะนรกได้เหมือนกันอันนี้อย่างที่บอกแล้วว่าเราทั้งหลายเนะี่ยมีการเป็นของตนนะมีการเป็นของตัวนะความหมายเนึงคือว่าถ้าอยากมีความสุขความเจริญหรือว่าตายแล้วได้ไปสวรรค์นะก็ต้องทําความดี ไม่มีใครจะมาช่วยให้ไปสวรรค์ได้ถ้าเกิดว่าเราทำชั่วแต่เรื่องอุทิศบุญกุศลไปให้นี่ทำได้นะคล้คยๆเป็นตัวเสริมตัวช่วยนะอันนี้ทำได้นะทำความดีสร้างทำบุญถวายสังฆทานเพื่อให้แล้วก็น้อมจิตอุทิศบุญกุศลไปให้กับผู้ที่ลงลับนะอันนี้ช่วยได้อยู่แต่ว่าถ้าใครเนี่ยเขาไปอยู่ในนรกแล้วเนี่ย ลูกหลานจะทำดีสร้างบุญสร้างกุศลทำสังฆทานยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถจะชดให้วิญญาณนะที่อยู่ในนรกเนี่ยมันพ้นจากนรกได้นะจนกว่ากรรมชั่วหรือวิบากนะมันจะหมดไปรานนี้เนี่ยเรามีกรรมเป็นของตัวเนี่ยนะมันยังมีความหมายว่าเวลาลูกนะ เกิดความทุกข์พอไปทำชั่วนะแม่เนี่ยอยากจะช่วยลูกยังไงเนี่ยแม่ก็ไม่สามารถจะรับเอาความทุกข์ของลูกหรือถ่ายเทความทุกข์ของลูกมาไว้ที่ตัวเองได้แม่ก็อยากจะช่วยนะเหนลูกเนี่ยไปทำชั่วทำบาปมานะหรือว่าไปติดยานะลูกเนี่ยก็เหมือนก็ตกนรกนะทั้งเป็นละ แม่อยากจะถ่ายเอาความทุกข์ของเขามาอยู่ที่ตัวแม่เองนะเพราะความรักของแม่นี่นะไม่มีที่สุดไม่มีประมาณยอมยอมทุกข์เพื่อลูกได้แต่แม่แม่อยากจะทำอย่างนั้นก็ทำไม่ได้นะเพราะว่ากรรมมันเป็นกรรมใครก็กรรมมันนะใครทำอะไรไปก็ต้องรับวิบากนั้นมันก็เหมือนกับว่า ลูกเนี่ยนะกินอาหารนะกินจนอ้วนเลยนะแม่ก็ห่วงนะว่าถ้าลูกอ้วนนี่เดี๋ยวลูกจะเป็นโรคหัวใจนะเป็นเบาหวานนะเป็นโรคสารพัดนะลูกอยากจะเอาความอ้วนของลูกแม่อยากจะเอาความอ้วนของลูกมาไว้ที่ตัวแม่เนี่ยทำได้ไหมทำไม่ได้นะนี่ขนาดเรื่องที่มันเห็นชัดๆเนี่ยหรือว่าลูกติดยาเนี่ยนะติดยาจน ผายพร้อมนะแล้วก็ลงแดงนะพอไม่ได้กินยาเข้าไปว่าลงแดงแม่นี่อยากจะเอาความทุกข์ของลูกเนี่ยมาไว้ที่ตัวแม่นะแม่ยอมลงแดงแทนลูกนะเพื่อให้ลูกเนี่ยพ้นจากความทุกข์แม่ก็ทำไม่ได้จะเป็นไม่ใช่แม่จะเป็นพ่อหรือจะเป็นคนรักก็ตามนะไม่สามารถจะถ่ายเทเอาความทุก นะของคนที่ตัวเองรักเนี่ยมาไว้กับตัวได้แม้จะอยากเพียงใดก็ตามแต่ช่วยได้นะช่วยให้คลายความทุกข์ไดนะ้เช่นแม่เห็นว่าลูกเนี่ยอ้วนน้ำหนักมากแล้วเนี่ยเออก็อาจจะชักชวนลูกให้ออกกำลังกายหรือว่าอาจจะทำอาหารที่มันมีไขมันน้อยให้ลูกกินนะหรือพาลูกไปอยู่ในถิ่นที่นะมันไม่มีอ,อ่ อาหารนะที่มันผิดหลักอนามัยเนี่ยไปเย้ายวนลูกเนี่ยนี่ทาได้ช่วยได้นะช่วยให้ความอ้วนนี่ลดลงได้นะแตอ่อยู่ที่เจ้าตัวนะเจ้าตัวแท่งกินแต่อาหารที่มันมีไขมันมีเนื้อมีน้ําตาลเนี่ยแม่ช่วยยังไงก็มันไม่มีประโยชน์นะตราบใดที่ลูกยังไม่หยุดกินอาหารแบบนั้น ก็เหมือนการตอบใบที่ลูกยังทาชั่วอยู่เนี่ยนะก็ต้องรับผลอย่างบาปนั้นไปไม่มีใครเนี่ยที่จะถ่ายเทรับเอานะความทุกข์ของคนทําชั่วเนี่ยมาไว้กับตัวได้นะในตอนเดยวกันเนี่ยนะถ้าเกิดแม่ทําชั่วนะก็ไม่ได้แปลว่าลูกเนี่ยจะต้องรับกรรมของแม่นะ แม่ทาชั่วแม่ก็ต้องรับกรรมของแม่เองนะอันนี้บางคนไม่เข้าใจว่าเนี่ยถ้าเกิดพ่อแม่ทําชั่วแล้วนี่ลูกอาจจะรับกรรมนะมันไม่มีใครจะอ่ารับหรือว่าถ่ายเทเอากรรมชั่วของใครของคนอื่นมาไว้กับตัวได้และขณะเดียวกันไอ้ความชั่วที่ใครบางคนทำเอาไว้มันก็ไม่สามารถจะถ่ายเทนะหรือว่าเผลอไปอยู่กับคนอื่นได้ นะใครทําชั่วคนนั้นก็ต้องรับกรรมเองนแต่ว่า,าถ้าหาว่าคนที่ทําชั่วนั้นเนี่ยนะเขาเขาไม่ระมัดระวังเนี่ยนะเช่นไปไปทำร้ายคนอื่นนะแล้วคนอื่นแก้แค้นก็อาจจะแก้แค้นด้วยการจุดไฟเผานะเผาทั้งบ้านเลย นะพ่อต้องการแก้แค้นคนที่เป็นพ่อหรือคนที่เป็นแม่แต่มันก็เป็นไปได้น,นะที่ลูกอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยนะเช่นอยู่ในบ้านที่กําลังถูกไฟไหม้เนี่ยนะพ่อก็ตายแม่ก็ตายลูกก็ตายนะเพราะว่ามีคนแก้แค้นนะบางทีคนที่แก้แค้น,นี่ก็เคยเป็นเพื่อนนะอาจจะค้ายาด้วยกันแล้วถูกหักหลังนะก็แก้แค้นด้วยกันจุดไฟเผาเอาระเบิด เราเบิดโยลงไปในบ้านเนี่ยอันนี้คนที่ตายก็มีทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกลูกไม่รู้อินโวอินเนะนะแต่ว่าก็ตายไปด้วยนะอันนี้เนี่ยนะมันก็เป็นไปได้แต่ไม่ได้เป็นเพราะว่าลูกเนี่ยรับกรรมแทนพ่อแม่อันนี้เราพูดตามภาษาชาวบ้านเราก็อาจจะพูดอย่างนั้นว่าเนี่ยลูกต้องพลอยรับกรรมที่พ่อแม่ทำเอาไว้แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะกรรมใครก็กรรมมันนะ เพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยอาจจะเคยได้ทำอะไรไว้มาก่อนหรือเปล่านะจึงต้องมาพลอยรับกรรมต้องพลอยเจอเหตุการณ์เดียวกับพ่อแม่แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเพียงแค่การเลือกตัดสินใจที่จะอยู่ในที่ที่เดียวกับคนที่ทำชั่วเนี่ยมันก็พลอยจะโดนลูกหลงได้เหมือนกันนะมันก็เหมือนกับพ่อแม่เนี่ยพาลูกมาอยู่ใน ในถิ่นที่มันมีมลภาวะนะมีมีสารพิษเยอะนะแล้วก็ลูกวันดีคืนนี้ก็เป็นมะเร็งอ่ะเพราะว่าไอสารพิษที่สะสมในร่างกายที่เกิดจากอากาศบ้างเกิดจากน้ำเป็นพิษบ้างเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าการที่มาอยู่ในถิ่นที่มันไม่ปลอดภัยเนี่ยมันก็สามารถจะ ต้องรับโทษหรือว่าเกิดอันตรายได้เพราะนั้นการที่ลูกเนี่ยมาอยู่กับพ่อแม่ซึ่งทำชั่วเนี่ยนะบางทีไอ้ความเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่ก็พลอยพัดไปตกอยู่กับลูกด้วยแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะอันนี้ก็เป็นอ่แต่อย่าไปเข้าใจว่าเนี่ยความไอ้กรรมของพ่อแม่มันเป็นลงกับลูกนะมันไม่ใช่หรอกเ,เรื่องกฎแห่งกรรมมันมี มันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นเยอะนะซึ่งบางทีก็ต้องอาศัยความรู้ที่อย่างลึกนะพรเจ้าเคยตรัสว่าเนี่ยผลแห่งกรรมเนี่ยนะมันเป็นเรื่องอจินไตยอจินไตยหมายมความว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะอ,อย่างรู้เข้าใจได้ด้วยเหตุผลอย่างเดียวความรู้ของมนุษย์หรือว่าปัญญาของมนุษย์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะอย่างรู้ไปได้ถึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเช่นเดียวกับเรื่องกําเนิดโลกกําเนิดจัก,กรวาลนนะแม้วันนี้จะมีความรู้มากมายนะเกี่ยวกับเรื่องกําเนิดจัก,กรวาลแล้วแต่มันก็ยังมีข้อสงสัยมากมายที่มนุษย์เราก็พยายามที่จะหาคําตอบแต่ว่าเรื่องแบบนี้นี่บางทีหาไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็เกิดคําถามมากขึ้นเจอคําตอบนี่ก็ เจอคําถามอีกหลายคําถามตามมามาันจะมาจะเป็นความรู้ที่มนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถจะรู้ได้แม้จะมีวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าก็ตามเมื่อเร็วๆนี้มันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะชื่อเป็นภาษาถ้าแปลเป็นภาษาไทยว่าสิ่งที่เราไม่อาจรู้ได้คนเขียนเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาพยายามอธิบายว่าอย่าไปคิดว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยจะให้คําตอบได้ทุกเรื่อง มันจะมีบางเรื่องและอาจจะหลายเรื่องด,ด้วยก็ได้ที่ไม่ว่าจะมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์แค่ไหนก็หาคําตอบไม่ได้ความมบบเป็นเรื่องที่เหนือวิสัยการที่มนุษย์จะเข้าใจแต่นี่หมายถึงการเข้าใจด้วยด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผลนะแต่มันมีการเข้าใจเข้าถึงความจริงได้ด้วยญาณน,นะซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องพ้นวิสัยที่วิทยาศาสตรนะ์จะเข้าใจได้ นะแม้กระทั่งความทุกข์ของมนุษย์เนี่ยนะจะให้ใช้เครื่องวัดอย่างไรเพื่อจะวัดความทุกข์ของมนุษย์ก็วัดยากนะแม้กระทั่งสิ่งที่เป็นความรักนะความเมตตาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ก็เข้าใจได้ยากเพราะมันเป็นเรื่องนามธรรมนะอันนี้เนี่ยนะให้เราเข้าใจนะว่า,าแม้ว่าเรื่องกรรมจะเป็นเรื่องยากนะที่จะเข้าใจ ให้ท่องแท้นะแต่มันก็มีเป็นเรื่องที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องความบังเอิญนะมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยกับทั้งสิ้นคนบางคนทําดีแต่ทำไมตกนรกอันนี้ก็มีเหตุปัจจัยนะอย่างเช่นนางเมริกาเทวีเนี่ยเป็นมาเหตุเสียพระเจ้าประเสินที่โกศลนเป็นคนดี ชักชวนให้พระเจ้าประเสริฐที่โกศลน,นะหันมาทําบุญทําทานหันมามีศรัทธาในพระรัตนตรัยนะแต่ไม่ถึงกับระดับพระเจ้าพิพิสารนะพระเจ้าพิพิสารนี่ศรัทธามากจนกระทั่งเข้าถึงธรรมเป็นพระโสดาบันนะแต่ว่าพระเจ้าประสิธิที่โกศลน,นี่ยังไม่จิตใจยังมันบุรปูุชนยังมีความกลัวความหวาดระแวงแล้วก็มีความเพียมโหดด้วยนะขนาดข้า ฆ่าเพื่อนนะซึ่งช่วยเหลือเกื้อกูลกันมานานเพราะความระแวงฆ่าเพื่อนแล้วก็ลูกอีกสามสิบสองคนของเพื่อนตายเกลี้ยงเลยนะเสนาบดีชื่อพันธุละนะอันนี้เป็นเพื่อนสนิทมากเรียนมาด้วยกันแตโ่โดนคนเป่าหูเนี่ยก็ระแวงแล้วก็ฆ่าสุดท้ายก็ตายอย่างอนาถนะอย่างไรก็ตามเนี่ย นางมริรกาทีวีก็ช่วยให้พระเจ้าเปรสันิโกสนถันมาทําบุญสร้างกุศลได้เยอะทีเดียวและนางมริรกาทีวีก็เป็นที่รักของพระเจ้าเปรสันิโกสนมากแต่วา่าเธอตายตั้งแต่ยังสาวนะยี่สิบกว่าสามสิบกว่าก็ตายแล้วบอกว่าตายแล้วนี่ลงนรกนะลงนรกลงนรกก็เพราะว่าก่อนจะตายเนี่ยนะจิตใจเนี่ยนึกถึงความผิดที่ได้ทำเอาไว้ เป็นความผิดเล็กๆนน้อยคือไปโกหกพระเจ้าเปรสนันทโกศนในเรื่องที่มันน่าอับอายนะเป็นเรื่องที่น่าอับอายนะก็พระเจ้าเปรสันทิโกสนก็เห็นนะแต่ว่านามอเมริกาทีวีก็โกหกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่พระเจ้าเปรสันทิโกศนเห็นพระเจ้าเปรสันทิโกศนตาฝ้าฟางหรือว่าเห็นคาดเคลื่อนไป พระเจ้าเป็นิกโกศลก็เชื่อนะรอดตัวไปแต่ตอนนางจะตายเนี่ยไปน,นึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นแล้วก็รู้สึกจิตเศร้าหมองที่โกหกนะมุสาวา่าปล่อยวางไม่ได้นะก็เพลินไปจิตสุดท้ายพอดีนะอาสันนกรรมเนี่ยนะเป็นเป็นกรรมที่ให้ผลทันทีนะถ้าจิตเป็นอกุศลก็ไปอบายทันทีถ้าจิตเป็นกุศลก็ไปสุคติทันทีเหมือนกัน แต่เนื่องจากนะจิตสุดท้ายหรืออาสันลกรรมของนาอเมริกาเทวี TV เนี่ยไปน่วงเหนียวอยู่กับสิ่งที่มันเป็นความเศร้าหมองอารมณ์ที่เศร้าหมองเนี่ยก็เลยไปอบายเลยลงนรกเจ็ดวันนะแต่ความดีที่ได้ทำเอาไว้นะก็หนุนส่งให้ได้อ่าหลุดจากนรกขึ้นสวรรค์นในที่สุดนั่นก็เป็นไปได้นะว่า้าคนทำดีแล้วเนี่ยลงนรกนะแต่นั่นเพราะว่า ไม่ใช่เพราะความดีที่ได้ทำแต่เพราะว่าจิตสุดท้ายเนี่ยนะเป็นอกุศลพวกนั้านาคือวางใจไม่เป็นนะทำจิตไม่ถูกก็สามารถจะส่งผลได้เหมือนกันกรรมทุกชนิดน้มีผลทั้งนั้นนะนะกรรมบางอย่างให้ผลช้ากรรมบางอย่างให้ผลเร็วกรรมบางอย่างให้ผลทันทีอาสันตกรรมที่ให้ผลทันทีนะอาพุ้าเปรี่ยบเหมือนกับบัวที่มันถูกขังอยู่ในคอกหลายๆตัวเนี่ย จนแน่นเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดประตูคอกขึ้นมาเนี่ยวัวที่อยู่ใกล้ประตูมากที่สุดเนี่ยก็จะออกมาก่อนแม้จะเป็นวัวแก่ก็ตามก็จะออกมาก่อนนะอันนี้ก็หมายความว่ากรรมที่กรรมกรรมที่ทําสุดท้ายเนี่ยหรือท้ายสุดเลยเนี่ยมันจะส่งผลก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยกรรมอื่นก็จะส่งผลตามมาถ้าเปรียบก็เหมือนกับรถนะรถที่ติดไฟแดงนะ ตรงสี่แยกเนี่ยถ้าไฟแดงเปลี่ยนเป็นไฟเขียวเนี่ยไอ้คันที่อยู่ใกล้สัญญาณไฟมากที่สุดเนี่ยมันก็จอกก่อนไม่ว่าจะเป็นรถจัก,กรยานหรือว่ารถสามล้อตุกๆเนี่ยมันต้องออกมาก่อนนะแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะไอ้รถคันหลังเนี่ยถ้าหากว่าเร็วกว่าก็จะแซงได้เนะช่นรถเกง๋งนะรถมอเตอร์ไซค์หรือว่า รถสิบล,ลอ้อเนี่ยนะมันเร็วกว่ารถจักรยานเร็วกว่ารถตุ๊กตุ๊กมันก็แซงนะกรรมก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะวันนั้นเนี่ยก็จะไปแปลกใจนะเอะทำไมนะคนทํากรรมดีมาทั้งชีวิตเนี่ยทําไมตายแล้วลงนรกทําไมคนทําชั่วมาตลอดนี่หรือทําชั่วเป็นอาจ,จินทําไมตายแล้วไปสวรรค์อันนี้มันมีเหตุนะเหตุบางอย่างเราก็เข้าใจอธิบายได้แต่เหตุบางอย่างเราก็ ไม่สามารถจะยังรู้ได้เพราะเราไม่มีใครรูหรกหลอ,อกว่าตอนใครตายเนี่ยนะจิตสุดท้ายเขานึกถึงอะไรนะคนธรรมดาไม่รู้หรอกนะจะใช้เหตุใช้ผลว่าทําดีแล้วต้องไปสวรรค์นะอันนี้มันไม่แน่มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าน,นั้นเยอะนะซึ่งจิตของคนเราหรือการใช้เหตุใช้ผลคนเราเนี่ยมันไม่สามารถจะยังรู้เข้าถึงได้นะต่อเมื่อว่ามีจิตที่ อย่างรู้ภายในเนี่ยนะก็ถึงจะเห็นนะอ๋อจิตสุดท้ายนี่เขาเป็นอกุศลน,นะเขาก็เลยไปไม่ดีในเรื่องนี้เนี่ยนะก็มีเกร็ดนะตอนที่นางมิมรกาทีีตายพระเจ้าเระเ,ระเ,ระเ,ระเศนทิโกศลก็เศร้ามากเสียใจมาก,ยมากอยากจะรู้ว่านางมิมรกาทีีตายแล้วไปไหนก็เลยไปเฝ้าพระพุทธเจ้าวันรุ่งขึ้น พระเจ้าเนี่ยก็รู้ว่าถ้าต่อไปนะว่านางมริรกาเทวีลงนรกเนี่ยนอกจากพระเจ้าเปเสนนิโกศลนะเศร้าหมองเสียใจแล้วก็อาจจะเกิดความคลางแคลงว่าทําไมทําดีแล้วไม่ได้ดีทําไมคนดีอย่างนางมริรกาเทวีถึงลงนรกพระเจ้าตอบความจริงไปก็จะเกิดผลเสียแต่ถ้าโกหกก็ทําไม่ได้นะก็เลย พอพระเจ้าเปเสษจิกรสลมาเพื่อจะถามพระองค์ก็ดนบันดาให้พระเจ้าพิเสษจิกรสลืมถามนะลืมถามสนทนาเรื่องอื่นแทนกลับไปกลับวังก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าไม่ได้ถามเรื่องนี้วันรุ่งข <tr> ึ้นก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอีกตั้งใจว่าจะถามเรื่องนี้แหละนาเมรลกาทีวิตาแล้วไปไหนก็ลืมอีกนะเป็นอย่างนี้อยู่เจ็ดวันเจ็ดครั้งน พอวันที่แปดเนี่ยพระพุทธเจ้านะทราบว่านางบริการทีวีเนี่ยนะได้ขึ้นสวรรค์ละคราวนี้พระเจ้าปเสนี่กสนมาถามพระพุทธเจ้าก็เลยตอบว่าเนี่ยตอนนี้นางบริการทีวีได้อยู่ในสวรรค์ละพระเจ้าปเาสนจุกสนโอ้ยดีใจมากปราบปื้มนะนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะเป็นเรื่องที่อ่าเป็นตัวอย่างหนึ่งนะว่าบางครั้งเนี่ยนะ การทำความดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าความดีมันจะส่งผลทันทีนะอาจจะใช้เวลาแต่มไม่ใช่ว่าจะไม่ส่งผลแต่ถ้าเกิดคนรู้คนรู้ไม่ไม่ละเอียดเพียงพอหรือว่ารู้แค่ครึ่งคกลาง,ง,งๆเนี่ยก็จะเสียใจอย่างเช่นถ้าประราชนทุกสนรู้ว่านาวเมริกาทีวิตตายแล้วลงนรกเนี่ยก็จะเสียใจแล้วก็ไม่มีความศรัทธาในกรรม ศรัทธาในกรรมนี่มันสําคัญนะศรัทธาในกรรมคือศรัทธาหรือความเชื่อว่าทํากรรมดีได้ดีทําชั่วได้ชั่วหรือศรัทธาว่าคนเราจะได้ดีหรือไม่นะั่นขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามขึ้นอยู่การกระทําของตนศรัทธานี่สําคัญนะแต่ว่าน้องก็ต้องใส่ความความเข้าความเข้าใจด้วยที่ถูกต้องถ้าเข้าใจไม่ถูกต้องนะเกินขึ้นกลางๆก็อาจจะเกิดความเสื่อมศรัทธาได้ หรือว่ามองไม่รอบด้านเช่นบางคนทําความดีมีความซื่อสัตย์สุจริตนะแต่ทําไมงานการไม่ก้าวหน้าเจ้านายไม่ไม่เลื่อนชั้นไม่เลื่อนขั้นให้ก็เลยเกิดความลังเลครางแคลงใจว่าทําดีแล้วไม่ได้ดนะีที่จริงมันไม่เกี่ยวกันนะอกฎแห่งกรรมเป็นกฎธรรมชาติถ้าทําเดี๋ยวนั้นก็ได้เดี๋ยวนั้นเลยคือความสุขใจนะส่วน ทำแล้วเนี time, ่ยคนจะเห็นหรือไม่เน well, so. ี่ยเป็นเรื่องของคนอื่นเขาทำแล้วเจ้าไหนจะเห็นหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเขาอันนี้เป็นเรื่องของเป็นเรื่องทั้งโลกก็ว่าได้ก็เหมือนที่เคยเปรียบเทียบว่าปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วงอันนี้เป็นกฎธรรมชาติปลูกมะม่วงแล้วได้ทุเรียนเป็นไปไม่ได้นะแต่ปลูกมะม่วงได้มะม่วงก็ไม่แปลว่าปลูกมะม่วงแล้วจะรวยไอ้จะรวยหรือไม่นี่มันขึ้นอยู่กับราคาตลาดมันขึ้นอยู่กับตลาดราคามะม่วงในตลาดเวลานั้น ไอ้เรื่องราคามะม่วงเป็นเรื่องของสมมุติเป็นเรื่องของสังคมนะเป็นเรื่องกฎเกณฑ์ทางสังคมนะอยู่ที่ว่ารัฐบาลจะกำหนดราคาไหมว่ามะม่วงต้องราคาเท่านี้หรือขึ้นหรือขึ้นอยู่ก zij, ับรัฐบาลเนี่ยให้เป็นเรื่องของอ่าเป็นเรื่องของกลไกตลาดถ้าเป็นถ้าปล่อยให้ราคาถูกกำหน Limited. ดโดยกลไกตลาดเนี่ยถ้ามะม่วงเยอะราคาก็ตกถ้ามะม่วงน้อยราคาก็ขึ้น อันนี้ถ้าเกิดว่ารัฐบาลปล่อยให้ราคามะม่วงเป็นเรื่องกลไกตลาดเนี่ยปลูกมะม่วงก็อาจจะจนได้นะถ้าเกิดว่ามะม่วงล้นตลาดนะเว้นแต่ว่ารัฐบาลกําหนดราคามะม่วงว่าโอ้ลูกหนึ่งราคาหนึ่งร้อยอ่ะปลูกมะม่วงเยอะก็รวยนะใครปลูกน้อยก็รวยน้อยใครปลูกมากก็รวยมากเพราะรัฐบาลกําหนดราคาซื้อทุกลูกนะลูกละร้อยนะอันนี้เป็นเรื่องของสังคมนะไม่ใช่เรื่องกฎธรรมชาตินะ นัานทำดีก็ต้องได้ดีนะแต่ทำดีแล้วไม่ได้แปลว่าจะรวยหรือว่าจะมีจะมีคนยกย่องนับหน้าถือตาอันนี้เป็นเรื่องของสังคมเป็นเรื่องค่านิยมอะต้องแยกกันนะเอาแล้วก็พูดกันเท่านี้อ่ะ